อัดไม่ แล้วล่ะเพื่อนเรามาสุ่มเล่นไพ่กันนะในนั่นแหละ เอาละได้เวลาแล้ว หนู
เป็นพ่อแกเลยเว้ย
เอาล่ะท่านผู้ชมทุกท่านเราก็ไปเข้าคลิปกันเลยดีกว่าผมไม่อะไรมากดีกว่านะผมไม่อยากเล่นแล้วไอ้พวกคาสิโนนี่ ดูหน้ามันสิ เอาล่ะทุกคนเราก็จะมาแนะนำไพ่ต่อไปคือสองไพ่นี้นั่นเองในวันนี้อ่ะนะ ส่วนไพ่แรกที่เราจะมาทำความรู้จักก็คือไพ่หนังกระติกไพ่หนังกระติกถ้าเราสวมใส่มันก็ทับดาบของเราและมันจะโจมตีเจาะโล่ไม่ได้เลยเด็ดขาดหรือถ้าอยากทำให้มันเจาะโล่ได้เราต้องมีไพ่เสริมของมันนั่นเอง ต่อมามากมากมันก็คือ RPG ที่เราชอบใช้กันนั่นเองแล้วมันเป็นสิ่งหนึ่งที่โคตรค่าที่โคตรดีดีแบบ ผมการันตีเลยว่า monster ร้องแต่บอสนี่คืออะไรวะ โอ้ยสาวน้อยจะทำอะไรผมอะเฮ้ยหลบได้เอ้ยหลบได้เอ้ยไอ้น้องไม่เจอสิ่งนี้ ซึ่งวิธีการใช้งานของมันก็ง่ายๆให้เรากด ให้ตรงเป้าที่มันเล็งไว้ประมาณนั้นแล้วมันก็โจมตีศัตรูรอบข้างที่เรายิงเล็งไปตัวแรกซึ่งผมก็มีตารางสรุปมาก็ ไปหาดูเอาเองแล้วกันนะไม่สิดูตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวผมให้แปะให้อ่ะเอาไป ซึ่งก็เป็นแนวแบบนี้แหละก็ศึกษาเองนะผมขี้เกียจอธิบายมากก็นั่นแหละ คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้บ๊ายบาย